นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรียทำการทดลองในห้องแลบพบว่าพิษของผึ้งสามารถช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดรุนแรงได้ ซึ่งมะเร็งเต้านมที่ว่านี้ก็เป็นมะเร็งเต้านมชนิดที่ มีเรียกว่า ไม่มีตัวรับฮอร์โมนบนผิวเซลล์หรือเรียกว่ากลุ่ม Triple Negative และกลุ่มของมะเร็งเต้านมในกลุ่มที่มีเรียกว่าเป็น HER2 Enriched ซึ่งเป็น2ประเภทที่มีความรุนแรง ส่วนมะเร็งเต้านมชนิดที่ไม่มีตัวรับฮอร์โมนบนผิวเซลล์หรือเรียกว่า Triple Negative ถือว่าเป็นมะเร็งเต้านมที่มีความรุนแรงมาก ซึ่งมีกลุ่มประชากรผู้ป่วยที่มีมะเร็ง เรียกกลุ่มนี้อยู่ที่ประมาณ 10-15% สำหรับก่อนหน้านี้ได้ทราบมาแล้วว่าพิษของผึ้งนั้นสามารถใช้รักษามะเร็งชนิดอื่นๆ อย่างเช่นมะเร็งผิวหนังได้ ซึ่งโดยสถาบันวิจัยทางการแพทย์เฮนรี่เพอร์กิน ใน เวสเทิร์นออสเตรเลียเคยเผยแพร่งานเรื่องพวกนี้ไว้ในวารสาร Nature Precision Oncology กลุ่มนักวิจัยยังพบว่าสารประกอบเมลิทินลำพังแล้วมีฤทธิ์ในการขัดขวางการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อยู่แล้ว สารเมลิทินเนี่ยมีอยู่ในพิษของผึ้งอยู่ตามธรรมชาติ แต่เราก็สามารถที่จะสังเคราะห์ขึ้นมาได้เอง นักวิจัยยังกล่าวอีกว่านี่เป็นเพียงขั้นเริ่มต้นเท่านั้น ซึ่งยังต้องการการศึกษาอีกมากเพื่อดูว่าจะสามารถนำพิษของผึ้งมาใช้ในระดับที่สามารถทำเป็นยาในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งได้หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก BBC News